ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2557 ครับผมสุภชัยปกป้องครับ
ดิฉันนภพร เหลืองอมรไพศาลค่ะ
ครับวันนี้ก็เรียกว่าตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับหลังจากที่
ค่ะ
2 วันที่ผ่านมาค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆนะครับวันนี้ภาคเช้าที่ผ่านมานะครับดัชนีหุ้นไทยนะครับปิดที่ระดับ 1,476.08 จุดนะครับ
ค่ะ
บวกขึ้นไปถึง 7.59 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย 18,602 ล้านบาทนะครับก็เรียกว่าเป็นมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างจะหนาขึ้นนะครับจากเมื่อวานนี้ครึ่งวัน 16,000 กว่าล้านเองนะครับ
ค่ะ
แต่แล้วก็ตามวันนี้ที่ดัชนีปรับตัวบวกแรงๆนะครับก็มีหลายหลายคนก็มองว่าน่าจะเป็นการทำเขาเรียกว่า
Window Dressing
Window Dressing หรือเปล่านะครับความหมายของ
ใช่ค่ะ
Window Dressing นี่คืออะไรนะครับคุณณัฐพรครับ
ค่ะการทำ Window Dressing ก็คือการทำราคาปิดของหุ้นของกองทุนของสถาบันในประเทศและต่างประเทศค่ะคุณสุภชัย
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนก็จับตามองว่าเป็นโอกาสที่จะทำหรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้ามาย้อนดูเมื่อตอน 5 ปีที่ช่วงย้อนหลัง 5 ปีที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเดียวกันเนี่ยจะทำ
ครับ ครับ
ดัชนีได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 100% ค่ะโดยให้ผลตอบแทนอยู่สูงถึง
ครับ
2.29% พอมาในรอบนี้เองค่ะ
ครับ
ก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะ มีโอกาสที่เกิด Window Dressing เพราะว่าช่วงไตรมาส 2 ของ
ครับ
ทุกปีทุกครั้งนะคะ
ครับ
ก็จะทำในของผลประกอบการของบจ.ค่ะ ก็จะไม่ได้ออกมาสวยงามนะคะ ที่จะทำให้ดัชนีนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ทำให้ในส่วนการทำ Windows เนี่ยเกิดขึ้นได้แล้วก็
ครับ
นักบล.หลักทรัพย์เองนะคะ ก็มองว่าการที่ทำ Windows ตรงนี้นะคะก็จะทำให้ผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ
ครับ
สูงถึง 3.4% เลยค่ะสำหรับหุ้นนะคะ คุณสุประชัย
ครับ ครับที่เป็นเป้าหมายของการทำ Window Dressing มีหุ้นตัวไหนบ้างครับนี่ครับ
หุ้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ มีอยู่ 7 ตัวด้วยกันนะคะก็จะมีในส่วนของตัว
ครับ
InTouch Advance แล้วก็ SCB KBank แล้วก็ในส่วนของปตท.นะคะ
ครับ ครับก็เรียกว่ามี
อีกตัวหนึ่งก็คือตัว SCC ซึ่งตัวนี้ทั้ง 7 ตัวเนี่ย
ครับ
คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ทาง Windows Dressing จะเข้าไปทำราคาตรงนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นหุ้นที่กองทุนถือนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็การทำ
ใช่ค่ะ
Windows ก็คือปิดดันราคาเพื่อให้ปิดบุ๊กในช่วงไตรมาส 2 หรือว่าช่วงงวดครึ่งปีเนี่ยให้สวยเพราะจะได้มีบุ๊กกำไรจากการเล่นหุ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคของพวกกองทุนที่จะใช้ในช่วงนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นการเข้าไปดันราคาหุ้นพวกบลูชิพทั้งหลายแหล่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตาทีเดียวนะครับวัน2วันนี้นะครับจะเกิด
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
Window Dressing อย่างเห็นได้ชัดทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปดูหุ้นร้อนก่อนบ่ายครับ ครับหุ้นร้อนก่อนบ่ายนะครับตัวแรกนะครับวันนี้ก็เรียกว่าราคาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดหรือว่าสามารถนั่นเองครับวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 2% ครับมีข่าวดีอะไรครับคุณนภาพรครับ
ค่ะ ในส่วนของบริษัทนะคะของสามารถคอร์ปอเรชั่นนะคะวันนี้ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
1.5% นะคะ
ครับ
ก็เป็นผลมาจากที่มีการรับราคาเป้าหมายใหม่นะคะโดยราคาสูงสุดนะคะอยู่ที่
อืม
20.80 บาทค่ะราคาปิดช่วงเช้าอยู่ที่
ครับ
20.70 บาทค่ะ
ครับ
การขานรับครั้งนี้นะคะในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียเองนะคะก็ได้มีการ
ครับ
แนะนำซื้อหุ้นสามารถนะคะโดยให้ราคาเป้าหมายใหม่ที่
ครับ
25.50 บาทค่ะเนื่องจากว่าเขามองในส่วนของตัวการแจกคูปองของ
อืมครับ อืมทีวีดิจิตอล
กล่องดิจิตอลนะคะซึ่งคาดว่าจะแจกในช่วงเดือนกันยายนซึ่ง
ครับ อืม
ในส่วนนี้นะคะจะทำให้
ครับ
เป็นผลดีกับตัวหุ้นของตัวสามารถเองนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกในส่วนหนึ่งนะคะล่าสุดเองทางกสทช.เองนะคะก็ได้รับเรื่องในการพิจารณาเรื่องของการ
ครับ
ของคูปองในส่วนนี้นะคะโดยมีการพิจารณาเรื่องของราคาคูปองหรือการแจกในเรื่องของคูปองว่าจะไปใช้แลกอะไรได้บ้างรวมไปถึงการที่จะครัวเรือนที่จะได้รับคูปองตรงในส่วนนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ส่วนในช่วงที่ผ่านมานะคะในส่วนของหุ้นสามารถเองนะคะ
ครับ
ก็อ่อนไหวกับข่าวนี้พอสมควรหลังจากที่
อืม
2 สัปดาห์ได้มีการปรับลงถึง 6% นะคะเนื่องจากว่าทางคสช.เองเนี่ยได้มีการเลื่อนการแจกคูปองออกไป
ครับ ครับ
แต่พอมีข่าวล่าสุดมานะคะก็ทำให้โอกาสของหุ้นตัวนี้เนี่ยสะท้อนกับข่าวนี้ค่อนข้างมากค่ะ
ครับ ครับก็เรียกว่าเป็นหลังจากที่ก่อนหน้านี้
ใช่
พอมีการเลื่อนแจกคูปองนะครับราคาหุ้นสามารถก็ปรับตัวลงเข้าไปเยอะนะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับถ้าไปดูข้อมูลสำคัญทางการเงินเป็นไงบ้างครับคุณนภาพรครับ
ค่ะ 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 ค่ะในส่วนของถ้ามาดูทาง PE นะคะของหุ้นสามารถเองนะคะก็จะเห็นว่า
ครับ ครับ PE 13.53 เท่า
10 ใช่ค่ะค่ะแต่ก่อนช่วงนี้นะคะมีการปรับตัวลง
นะครับ ครับ
6% แล้วนะคะ PE ก็ได้ปรับตัวลงมาเหมือนกันอยู่ที่
ครับ
11.9 เท่านะคะซึ่งต่ำสุดในรอบ
ครับ
10 ปีที่ผ่านมาค่ะ
อืมครับ
แต่ถ้ามาดูในส่วนของตัวปันผลเองนะคะก็อยู่ในค่อนข้างระดับดีเหมือนกันนะคะอยู่ที่ 3.91% ค่ะ
ครับ 3 ก็เรียกว่าผลตอบแทนจากเงินปันผลค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถที่ถ้ามองณตอนนี้นะครับได้ทั้งสองขาเหมือนกันนะครับขาแรกก็คือว่าราคาถ้าเทียบกับกำไรต่อหุ้นนะครับก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
PE 13 เท่าก็พอที่จะมี Capital Gain อยู่พอสมควรนะครับขณะเดียวกันถ้าซื้อเพื่อรับปันผลก็ถือว่า
ค่ะ
Dividend Yield เกือบ 4% เหมือนกันนะครับสำหรับสามารถนะครับอีกบริษัทหนึ่งครับวันนี้ก็เรียกว่าราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
2% นะครับหลังจากที่มีการแจ้งข่าวดีนะครับก็คือบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า EGCO นั่นเองนะครับล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ยครับมีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าทาง EGCO นะครับมีการเข้าไปซื้อโรงไฟฟ้าที่ฟิลิปปินส์นะครับมูลค่าถึง 15,000 ล้านบาทคุณนภาพรครับก็ถือว่าค่อนข้างจะ
ค่ะ สูงนะคะ
ครับก็เรียกว่าเป็นการเข้าไปซื้อครั้งนี้นะครับก็เป็นโรงไฟฟ้าที่อยู่ในประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือว่ามูลค่าอย่างที่บอกไปนะครับ 15,000 ล้านบาทนี้เป็นมูลค่าซื้อ โรงไฟฟ้าตัวนี้นะครับประมาณ
ค่ะ
40% นะครับและที่สำคัญคือว่าขนาดของเขานะครับกำลังการผลิตประมาณ 315 เมกะวัตต์นะครับก็เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับที่ฟิลิปปินส์นะครับอันนี้ก็ถือว่าพอเข้าไปซื้อปุ๊บนะครับเนื่องจากว่าโรงไฟฟ้านี่นะครับมีการเขาเรียกว่าเดินเครื่องมาแล้วนะครับเพราะนั้นซื้อปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงครึ่งปีหลังนะครับเอ็กโก้น่าจะมีบันทึกรายได้และกำไรพิเศษจากการเข้าไปซื้อโรงไฟฟ้าตัวนี้เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้วันนี้ราคาหุ้นของเอ็กโก้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นรับกับข่าวนี้เหมือนกันนะครับถ้าไปดูข้อมูลสำคัญทางการเงินนะครับเอ็กโก้เนี่ยนะครับ PE นะครับ 22.85 เท่าก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะครับสำหรับ PE นะครับ PBV หรือว่าราคาเมื่อเทียบกับ Book Value หรือมูลค่าทางบัญชีนะครับ 2.83 เท่า อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงแล้วนะครับขณะเดียวกันมาดูบรรทัดสุดท้ายนะครับอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลนะครับประมาณ 3% กว่าๆนะครับเพราะนั้นนี่เอ็กโก้ในส่วนใหญ่ถ้าคนเล่นหุ้นตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับรับปันผลมากกว่านะครับอันนี้ก็ในกราฟิกเป็นโรงพิมพ์ตะวันออกนี่ไม่ใช่นะครับเป็นบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
หุ้นตัวนี้เหมาะสำหรับเล่นยาวๆนะครับสั้นๆนี่บางทีมาเป็นรอบๆนะครับพอมาสักพักหนึ่งก็หายไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตากันนิดหนึ่งนะครับว่าหุ้นตัวนี้จะมาแรงแล้วก็จะหายไปเร็วมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาวิเคราะห์พอร์ตลงทุนครับ
ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์พอร์ตลงทุนนะครับช่วงนี้เราจะไปวิเคราะห์พอร์ตลงทุนกับคุณณัฐชาติเมฆมาสินนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้นะครับสวัสดีครับคุณณัฐชาติครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเรียกว่าวันนี้ตลาดหุ้นก็ดูจะแตกต่างจากเมื่อวานนะครับวันนี้ภาคเช้านี้บวกถึง7จุดกว่าๆนะครับประเด็นวันนี้มองยังไงบ้างครับคุณณัฐชาติครับ
ครับวันนี้นะครับเรามองว่าตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับจาก 2 sector หลักๆนะครับ
ครับ อือครับ
นั่นก็คือ sector พลังงานและก็ sector สื่อสารนะฮะ
ครับ
ซึ่ง2กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่laggard ตลาดมาสักพักหนึ่งนะครับ
อือ
เราก็เลยมองว่าเป็น
ครับ
target นะครับเป็นเป้าหมายหลักที่จะถูกทำ
อืม ครับ
Window Dressing ในช่วงของปลายเดือนนี้ด้วยนะฮะ
อืม ครับ
ทีนี้พลังงานเองวันนี้มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับ
ครับ
จากประเด็นการที่กระทรวงการคลังเนี่ยเตรียมที่จะจัดตั้งนะครับ super board
อือ อืม
รัฐวิสาหกิจตรงนี้เองเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามากำหนดยุทธศาสตร์การบริหารพวกบริษัทที่เป็นรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าปตท.วันนี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
อือ ครับ
นะครับก็มาจากเรื่องของธีมเรื่องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของรัฐวิสาหกิจด้วยครับ
ครับ ครับครับในแง่ของหุ้นสื่อสารวันนี้ที่มาด้วยเหมือนกันนะครับประเด็นหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของอะไรบ้างครับ
ค่ะ
หุ้นในกลุ่มสื่อสารใช่ไหมครับ
สื่อสารวันนี้ครับ ใช่ครับ
กลุ่มสื่อสารนะครับที่เรามองว่าหลักๆที่ปรับตัวขึ้นมานะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากราคาหุ้นที่ค่อนข้าง
ครับ
underperform ไปในระยะหลังนะครับ
อือ ครับอือ
แล้วก็เรามองว่าปัจจัยบวกในช่วงถัดไปของสื่อสารเองเนี่ย
ครับ
น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการประมูล 4G ที่ถึงแม้จะมีการเลื่อนออกไปเนี่ยแต่เรามองว่าคงจะเลื่อนออกไปไม่นานมากนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
คงจะได้เห็นในช่วงประมาณปลายปีนี้ไม่ก็ต้นปีหน้าครับ
ครับครับ
ค่ะ ในส่วนของตัวการทำ Window Dressing อะค่ะ จะเน้นในหุ้นกลุ่มไหนที่จะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้อะค่ะ
ครับ Window Dressing นะครับเรามองว่ากลุ่มนะครับสองกลุ่มหลักก็คือกลุ่มที่เรียนไปนะฮะนั่นก็คือกลุ่มของพลังงานและก็สื่อสารนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเราก็มองว่าน่าจะมี flow ไม่แพ้กันเนี่ยก็คือกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะครับ
อืมครับ
ซึ่งก็เป็น sector ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
sector ที่ดูเหมือนจะมีปัจจัยพื้นฐานเนี่ยรองรับมากที่สุดในช่วงนี้นะครับ
อืมครับ
เรามองว่ากลุ่มแบงก์เองเนี่ยในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ย
ครับ
การปล่อยสินเชื่อนะครับคงจะมีการขยายตัวมากขึ้น
อืม
พร้อมกันนั้นเนี่ยเรื่องของปัญหา NPL ต่างๆเนี่ยก็น่าจะกดดันน้อยลงไปนะครับก็น่าจะทำให้ระดับการสำรองของแบงก์ต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับที่ลดลงด้วยครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับครับ
แล้วในส่วนของตัว BBL นี่มองมุมมองยังไงบ้างอะคะ
ครับ BBL เองนะครับด้วยสัดส่วนนะครับสินเชื่อของ
ครับ
corporate นะครับ
อืม
ที่มีอยู่ค่อนข้างมากเนี่ย
ครับ
เราก็มองว่าจะเป็นอีกแบงก์หนึ่งนะครับที่ได้อานิสงส์หากการลงทุนในประเทศของเราเนี่ยมีการพลิกฟื้นขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย BBL เองถือเป็นแบงก์ที่ค่อนข้างถูกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ระดับ price to book ตอนนี้อยู่เพียงแค่ 1.2 เท่าเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
ถ้าเทียบกับ ROE ปีนี้ของเขาที่ระดับประมาณ 12-13% เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะฮะ
ครับ อืม
ส่วน BBL นะครับราคาหุ้นก็ถือว่าค่อนข้าง laggard กลุ่มแบงก์
ครับ
ค่ะ
ตัวอื่นด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็มองว่าน่าจะเป็นอีกตัวที่อาจจะ
อืม ครับ
outperform ขึ้นมาได้ในช่วงของประมาณเดือนหน้านี้ครับ
อืม ครับครับคุณณัฐชาติครับช่วงบ่ายเนี่ยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกสักพักก็คงเปิดนะครับมีหุ้นอะไรที่ Trinity แนะนำบ้างไหมครับสวัสดีครับ
TT นะครับเมื่อวานนี้เราเพิ่ง ออกบทวิเคราะห์นะครับเป็นบทวิเคราะห์เริ่มต้นของตัวกันกุลนะครับ
ครับ การกุลโรงไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับในกลุ่มของพลังงานทางเลือกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเรามองว่ายังมี upside ค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
เราแนะนำซื้อนะครับที่ราคาเป้าหมาย 21 บาท
อือฮึ
30 สตางค์
ครับ
สำหรับกันกุลนะครับ
ครับ
เรามองว่าเทียบตัวต่อตัวระหว่างกันกุลกับ EA เนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้กันกุลจะมี upside มากกว่าตัวของ
มากกว่า
EA ครับ
ครับมีตัวอื่นด้วยไหมครับคุณณัฐชาติครับ
ในช่วงนี้นะครับเราธีมหลักๆที่เรา call เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ หุ้นนะครับที่ได้อานิสงส์จากการบริโภคภายในประเทศที่สูงขึ้นนะครับ
ครับ อืมครับ
ซึ่งหลักๆก็จะเป็นทางด้าน sector แบงค์นะครับแบงค์เองเนี่ยก็มีที่เราชอบเนี่ยก็มีทั้ง
ครับ อืม
BBL SCB แล้วก็
ครับ
KBank นะครับ
อืมครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มพวกเช่าซื้อแล้วก็ค้าปลีกนะครับ
ครับ อืมครับ
เรามองไปยังตัวของ AEON ธนสินทรัพย์นะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็บริษัทซิงเกอร์นะฮะ
อ่าครับ
สองบริษัทนี้เนี่ยน่าจะได้อานิสงส์จาก
ครับ
การบริโภคทางภาค ทางพื้นที่ต่างจังหวัดที่สูงขึ้นด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับนะครับขอบคุณมากนะครับคุณณัฐชาติครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็คุณณัฐชาติเมฆมาสินนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จาก Trinity นะครับก็
ค่ะ
ทิ้งท้ายไว้นะครับว่ามีกันกุลนะครับที่แนะนำอยู่นะครับมีราคาเป้าหมาย
ค่ะ
21 บาท 30 สตางค์นะครับราคากันกุลตอนนี้ 17 บาทเองนะครับก็ถือว่า upside เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็แบงก์ก็มี
ตัวของ SCB BBL
BB สามแบงก์ใหญ่
ใช่ ค่ะ
SCB BBL แล้วก็ K-Bank นะครับแล้วก็อีกกลุ่มก็คือค้าปลีก ก็เป็น
เช่า
อีออน
ค่ะเช่าซื้อค่ะ AEON แล้วก็ตัวซิงเกอร์
เช่าซื้อนะครับ อีออน นี่เป็นข้อแนะนำจากบริษัทหลักทรัพย์ Trinity นั่นเองนะครับเอาละครับหมดเวลาของข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับวันนี้ผมและคุณนภาพรลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ